สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ ท่านผู้ที่ติดตามผม ทางช่อง ปู่เอ็ม Channel นะครับ คนติดตามผม 116 คน <laughs> เมื่อไหร่จะครบพันผมจะได้มีทุนทำคลิปดีๆครับ ตอนนี้ลงเล่นเหมาะๆแมะๆไปก่อนนะครับ แล้วครับวันนี้ผมจะหาอ่านข่าว หาข่าวมาอ่านให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ อาจจะไม่มีเงินลงทุนทำคลิปอะไรเยอะครับ นะครับต้นทุนน้อยครับ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจครับ มาดูข่าวกีฬากันนะครับ ผมขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ติดตามครับ วันนี้ผมจะเอาข่าวกีฬามาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ <laughs> ช่องผมอาจจะไม่มีอะไรดีเท่าไหร่ครับ เอาละครับ เสียเวลาพูดคุย เรามาอ่านข่าวกันเลยนะครับ เปปรับ ต้องปิดโรนัลโดให้อยู่ ยันเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ เผย หลังจากพาทีมไล่ยำคลับบรูซ 4-1 ในกลุ่มเอยูฟ่า แชมเปี้ยน ลีกโดยมองไป ที่ นัด ต่อไปในศึก แมนเชสเตอร์ ดาร์บี้แมตช์ในวันเสาร์ที่ 6 พฤศจิกายนนี้ยอมรับว่าพวกเขาจะต้องหยุดคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าของยูไนเต็ด ซึ่ง เป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุด ในประวัติศาสตร์ ผมยังไม่ดูเกมของ ยูไนเต็ด กับอตาลันตาแต่ผมจะวิเคราะห์ และรู้ว่าพวกเขาดีแค่ไหน พวกเขา มีหนึ่งในผู้เล่นที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ เป็นคนที่ เป็นเครื่องจักรถล่มประตู ก่อนแข่ง เป๊ปบอกว่า แมตช์กับคลับบรูซสำคัญกว่าเกมดาร์บี้แมตช์ เป๊ปยังยืนยันคำพูด เดิมว่าตนมองไปที่นัดต่อนัด ซึ่งจากนี้ เกมสำคัญสุดคือ แมนยูไนเต็ด พร้อมกันนั้นยังปฏิเสธ จะโวยวายโปรแกรมที่ เตะเป็นคู่แรกของวันเสาร์ แมนซิตี้ อ่านผิดอ่านถูกนะครับ แมนซิตี้จึงมีเวลาพักแค่ 2 วัน และ น้อยกว่ายูไนเต็ด 1 วันบอกว่าถ้าถูกสั่งให้เล่นพรุ่งนี้ ก็จะ เล่นพรุ่งนี้ ตารางก็คือตาราง เอาละครับ ถ้าฟังแล้วช่วยกด ติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับสวัสดีครับ